You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เหตุผลสำคัญนะครับที่ลิเวอร์พูลควรปฏิเสธการเซ็นสัญญากับอัลฟอนโซ เดวีแบบไร้ค่าตัว ลิเวอร์พูลนะครับก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอัลฟอนโซ เดวีแบ็กซ้ายตัวเก่งของไบเยิร์นมิวนิกที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าแม้ว่าเดวีจะเป็นนักเตะฝีเท้าดีแต่มีเหตุผลสำคัญนะครับที่หงแดงควรพิจารณาปฏิเสธการเซ็นสัญญากับเขาแบบไร้ค่าตัว ค่าเหนื่อยมหาศาลอาจทำลายโครงสร้างค่าจ้าง เดวี่ต้องการค่าเหนื่อยมากกว่าสิบล้านปอนด์ต่อปีซึ่งนั่นจะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดอันดับที่สองของลิเวอร์พูลเป็นรองเพียงแค่โมเมดซาลาห์เท่านั้น ลิเวอร์พูลขึ้นชื่อเรื่องการบริหารค่าเหนื่อยอย่างเข้มงวดและการจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้ให้กับเดวี่อาจส่งผลกระทบต่อโครงสร้างค่าจ้างของทีมและสร้างความไม่พอใจให้กับนักเตะคนอื่นๆได้ มีตัวเลือกที่คุ้มค่ามากกว่า ขณะเดียวกันแอนดี้โรเบอร์สันก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกและกอตตาสมิกัสก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยๆลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่ในอนาคตอันใกล้ อย่างไรก็ตามมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายของบอร์นมัธดูเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากกว่าอัลฟอนโซเดวี มิลอสเคอร์เคสมีค่าตัวที่ถูกกว่าและค่าเหนื่อยก็ไม่สูงเท่ากับอัลฟอนโซเดวีนอกจากนี้แล้วลีชันฮิลผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลยังรู้จักมิลอสเคอร์เคสเป็นอย่างดีอีกด้วยสมัยที่เขาทำงานอยู่กับบอร์นมัธ ควรเน้นเสริมตำแหน่งอื่นด้วย ลิเวอร์พูลยังมีปัญหาในตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญกว่าแบ็กซ้ายเช่นกองกลางตัวรับและปีกขวาการทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อเซ็นสัญญากับอัลฟอนโซเดวีอาจทำให้ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสในการเสริมทัพในตำแหน่งที่จำเป็นกว่า บทสรุปแม้อัลฟอนโซเดวีนะครับจะเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แต่ลิเวอร์พูลก็ควรพิจารณาปัจจัยต่างๆเช่นค่าเหนื่อยตัวเลือกอื่นๆและความจำเป็นในการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญากับเขาการเลือกมิลอสเคอร์เคสหรือมองหาตัวเลือกอื่นๆที่คุ้มค่ามากกว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับหงแดงในเวลานี้นะครับ วอลเกอร์ยกย่องเคอร์ติส โจนส์ลมหายใจใหม่แห่งทัพสิงโตคำรามอังกฤษ คายวอลเกอร์นะครับแบ็คขวาตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติอังกฤษก็ออกมาแสดงความชื่นชมในตัวของเคอร์ติส โจนส์กองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลหลังจากได้ร่วมงานกันในแคมป์ทีมชาติเคอร์ติส โจนส์นะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในระดับสโมสรและระดับชาติโดยฤดูกาลนี้เคอร์ติส โจนส์ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต นอกจากนี้แล้วนะครับเคอร์ติส โจนยังได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกภายใต้การกุมทีมของลีคาสลีและทำผลงานอย่างน่าประทับใจด้วยการทำประตูได้ในทันทีในเกมประเดิมสนามที่สิงโตคำรามอังกฤษเอาชนะกรีซ สามศูนย์ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก เคอร์ติส โจนนะครับโชว์ฟอร์มเหนือชั้นในนามทีมชาติวอลเกอร์ซึ่งได้ลงเล่นร่วมกับเคอร์ติส โจนในเกมพบกับกรีซและสาธารณรัฐไอร์แลนด์รู้สึกประทับใจกับฟอร์มการเล่นของกองกลางในวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นอย่างมากเคอร์ติส โจนในทั้งสองเกมนั้นยอดเยี่ยมมากวอลเกอร์กล่าวในรายการ บี บี ซี Radio Five Live เขาเล่นได้ดีจริงๆและเป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นกับเขาเห็นได้ชัดเจนว่าผมเคยดวลกับเขาตั้งหลายครั้งที่เขาเล่นกับลิเวอร์พูลแต่การได้เล่นกับเขาจริงๆเขามีความสามารถบางอย่างผมแค่รู้สึกว่าเขาควบคุมเกมได้ เขาเล่นเกมตามจังหวะของเขาและเขาก็ได้บอลโดยปกติแล้วเมื่อผู้เล่นในอดีตเข้ามาในนามทีมชาติและลงเล่นเป็นครั้งแรกพวกเขาไม่ได้แสดงออกถึงตัวเองอย่างที่เขาทำความมั่นใจคือกุญแจสำคัญวอลเกอร์เชื่อว่าความมั่นใจที่เคอร์ติส โจนได้รับจากการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติอังกฤษ และนั่นแสดงเห็นถึงความมั่นใจที่เขาได้รับจากฤดูกาลนี้จากเวลาการลงเล่นที่เขารับกับลิเวอร์พูลภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ เขานั้นมันมาสู่ทีมชาติและผมก็คิดว่าเขาเป็นเหมือนกับลมหายใจที่สดชื่นอนาคตที่สดใสรออยู่เคอร์ติส โจนนะครับกำลังพัฒนาฝีเท้าขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทั้งลิเวอร์พูลและนำทีมชาติอังกฤษในอนาคตด้วยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเคอร์ติส โจนยังมีเวลาอีกมากที่จะพัฒนาฝีเท้าและก้าวขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้น หากเขายังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้ต่อไปเชื่อว่าอนาคตสดใสกำลังรอเขาอยู่อย่างแน่นอนนะครับ นาบีเกต้ายกหงแดงชุดนี้นะครับดีที่สุดตลอดกาลแม้ฟอร์มส่วนตัวดรอปหลังย้ายทีม นาบีเกต้านะครับอดีตกองกลางคนดังของลิเวอร์พูลหรือผอ.โรงพยาบาลสร้างความฮือฮาด้วยการประกาศว่าทีมหงแดงชุดปัจจุบันคือทีมที่ดีที่สุดตลอดกาล มั่นใจเกินร้อยในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับจาก Bleacher Report นาบีเกต้าถูกถามว่าเขาคิดว่าทีมลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันในยุคของอาร์เนอ สล็อตดีกว่ากับทีมชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ หรือไม่คำตอบของเกต้าก็เต็มไปด้วยความมั่นใจว่าโอ้เพื่อนของฉันผมรู้ว่าพวกเขาทีม สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เป็นทีมที่ดีพวกเขามีผู้เล่นอายุน้อยมากมายแต่สำหรับผมเราทีมปัจจุบันคือทีมที่ดีที่สุดตลอดกาล ความทรงจำอันหอมหวาน เกต้าเป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลชุดปี สอง พันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยคะแนน เก้าสิบเก้า คะแนน ซึ่งเป็นสถิติที่น่าทึ่ง ดูเหมือนว่าความทรงจำอันหอมหวานในฤดูกาลนั้นจะยังคงตราตรึงอยู่ในใจของเกียต้า ความสัมพันธ์ยังเหนียวแน่น ปัจจุบันเกียต้าถูกเฟรนวารอสยืมตัวไปใช้งานจากเวเดอร์เมนหลังจากที่ไม่สามารถจบฟอร์มเก่งได้นับตั้งแต่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าเกต้าจะยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหงแดง อาการบาดเจ็บตัวฉุด อาการบาดเจ็บเป็นปัญหาใหญ่ที่ฉุดรั้งอาชีพการค้าแข้งของเกต้ามาโดยตลอด แม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะดึงศักยภาพของเกต้าออกมาได้มากที่สุดในช่วงที่เขาค้าแข้งอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ความเข้มข้นของฟุตบอลระดับสูงก็ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคสำหรับเกต้า อนาคตยังไม่แน่นอนนะครับ ในวัย ยี่สิบเก้า ปีตอนนี้นะฮะอนาคตของเกต้าก็ยังคงไม่แน่นอน เขาจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือไม่ หรืออาการบาดเจ็บจะยังคงหลอกหลอนเขาต่อไปหรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ ให้กำลังใจกันต่อไป ชอบดูอาร์เนอร์สล็อตชมอังเก้ทำเกมสเปอร์สนุก ทำผลงานได้ดีอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับยกนิ้วชมอังเก้ปอสเตคูกูเจ้านายใหญ่ของสเปอร์หลังจากไก่เดือทองมีเกมรุกที่ดุดัน อาร์เนอร์สล็อตกับเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลกล่าวชมอังเก้ปอสเตคูกูผู้จัดการทีมท็อตแนมสเปอร์ว่าทำผลงานได้ดีมากๆในการคุมไก่เดือทองสเปอร์จะพบกับลิเวอร์พูลนะครับเตรียมจะเจอกันในเกมลีกที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ โดยพวกเขาเป็นทีมที่ทำประตูในลีกได้เยอะพอๆกันอีกด้วย หลังจากที่ไก่เดือทองยิงไปแล้ว สามสิบหก ลูก ส่วนลิเวอร์พูลทำได้ สามสิบเอ็ด ประตู สล็อตเปิดเผยนะครับว่าผมคงต้องชมพวกเขาอย่างมาก ตอนที่อยู่ฮอลแลนด์ผมได้ดูรายการ Match of the Day บ่อยๆ และเมื่อพูดถึงท็อตแนมผมก็มักจะคิดถึงนักเตะอย่างดาวิดชิโนล่า พอลแกสคอย เกลนฮอดเดิล ลูก้ามูลิต แกเรตเบลสำหรับผมแล้วพวกเขาเป็นสโมสรที่มีแบรนด์เอกลักษณ์ที่ชัดเจนอยู่เสมอ และตอนนี้ปอสเตกูกูก็ทำให้ทีมกลับมามีเอกลักษณ์ที่ดีอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกครั้งที่ผมดูเกมของพวกเขาผมก็จะรู้สึกสนุกสนานอยู่เสมอ บางครั้งผลการแข่งขันก็ไม่เป็นดั่งใจที่พวกเขาต้องการ แต่พวกเขาก็เหมือนกับเรา นั่นคือเป็นหนึ่งในทีมที่เอาชนะแมนซิตี้ได้เลย ในบรรดาทีมที่ชนะแมนซิตี้ได้นะมันไม่ใช่ว่าทุกทีมจะชนะได้ในแบบเดียวกันที่เราและท็อตแนมฮอสเปอร์ทำได้ นั่นคือการคู่ควรกับการชนะทุกประการ วันนั้นพวกเขาครองเกมเอาไว้ได้ทั้งเกมเลย อังเก้ทำงานได้ดีมากๆ ผมหวังว่าหลายคนจะมองเห็นถึงเรื่องนั้นมากกว่านี้ ผมหวังด้วยว่าเขาจะได้แชมป์กับที่นั่น แต่ไม่ใช่ในลีกคัพนะ ทั้งสองทีมจะเจอกันนะครับในรอบรองชนะเลิศแต่ผมเชียร์ให้ทีมของเขาได้แชมป์ยูโรปาลีกแล้วกันทุกคนชอบพูดกันว่าการเป็นแชมป์มันเป็นเรื่องสำคัญแต่สำหรับผมแล้วแบรนด์ฟุตบอลของเขามันมีความสำคัญมากกว่าถ้าเขาสามารถทำทีมได้ด้วยสไตล์นั้นรวมถึงได้แชมป์บางรายการแล้วแล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีต่อฟุตบอลโดยรวมเพราะหลายคนจะได้เลิกพูดกันสักทีว่าสไตล์ของเขานั้นเล่นเกมรุกมากเกินไปผมหมายถึงคุณจะเล่นเกมรุกมากเกินไปได้ยังไงกัน บรรยากาศห้าดาวชาบีเฮอร์นันเดสเผยชอบแอนฟิลด์มากที่สุด ชอบมากที่สุดชาบีเฮอร์นันเดสนะครับเปิดอกสนามที่ชอบมากที่สุดคือแอนฟิลด์ขณะที่รังเหย้าปัจจุบันของสเปอร์ก็คือสนามที่เขาอยากลงไปเล่นมากที่สุด ชาบีเฮอร์นันเดสนะครับตำนานกองกลางของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนกล่าวว่าแอนฟิลด์เป็นสนามที่ตนชื่นชอบบรรยากาศมากที่สุด ชาบีเฮอร์นันเดสนะครับเคยเล่นกับบาร์ซ่าเป็นระยะเวลานานทำให้เขามีโอกาสได้ไปเยือนทีมดังๆหลายทีมทั่วยุโรปและลิเวอร์พูลก็คือหนึ่งในนั้นโดยเคยไปเยือนแอนฟิลด์ในฐานะนักเตะอาซากุรุนาสามครั้งด้วยกันนะครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี บี World Account ที่นำเสนอข่าวเกี่ยวกับบาร์เซโลนาได้ไปสอบถามชาบีเฮอร์นันเดสหลายเรื่องซึ่งพอถูกถามว่าสนามไหนที่เขาชอบมากที่สุดแล้วนั้นเจ้าตัวก็ตอบว่าแอนฟิลด์สนามของลิเวอร์พูลส่วนสนามที่เขาอยากมีโอกาสลงไปเล่นมากที่สุดณตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ชาบียังบอกด้วยนะครับว่าชุดแข่งที่เขาชอบที่สุดเท่าที่เคยมีมาและแลกชุดกับคนอื่นๆก็คือชุดของลูก้า มอเรต เอนเดรส ปิโล หลุยส์ฟิโก้และเจียร์จิ บุฟฟอนส่วนลามินยามาลคือนักเตะที่เขาชอบมากที่สุดในตอนนี้นะครับ ซนฮึงมินฝันร้ายที่เจอเก้นคล็อปพลาดเซ็นสัญญาอาจกลับมาหลอกหลอนลิเวอร์พูล ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดนะครับคำพูดที่เจอเก้นคล็อปเคยกล่าวเอาไว้อาจย้อนกลับมาหลอกหลอนเขาและลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับท็อตแนมสเปอร์และซนฮึงมินดาวยิงทีมชาติเกาหลีใต้ที่เขาเคยพลาดเซ็นสัญญาเมื่อครั้งอดีตนะครับ เจอเก้นคล็อปเคยยอมรับว่าการที่ไม่ได้เซ็นสัญญากับซนฮึงมินเป็นหนึ่งในความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตการเป็นผู้จัดการทีมและซนก็ได้พิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาเป็นฝันร้ายสำหรับลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง สถิติที่น่าสะพรึงกลัว ซนฮึงมินนะครับทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมเมื่อต้องเจอกับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน สิบเอ็ด เกมหลังสุดที่เขาลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเขายิงไปถึง แปด ประตูแม้ว่าซนฮึงมินจะคว้าชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลได้เพียงแค่สองครั้งจาก สิบแปด เกม แต่เจอร์เก้นคล็อปก็ตระหนักดีว่าซนฮึงมินเป็นภัยคุกคามที่อันตรายและอาจทำลายความหวังในการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลได้ ความเสียใจของเจเก้นคล็อปหากย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจเก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์กับ เค บี เอส News โดยเขากล่าวว่าหนึ่งในความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมก็คือการไม่เซ็นสัญญากับซนเฮงมิน เจเก้นคล็อปพยายามเซ็นสัญญากับซนเฮงมินแล้วตั้งแต่สมัยที่เขายังคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ซนเฮงมินเลือกที่ย้ายไปไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแทน เหตุผลที่ซนเฮงมินเลือกเลเวอร์คูเซ่น ซนเฮงมินอธิบายว่าเขาเลือกเลเวอร์คูเซ่นเพราะต้องการโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งในตอนนั้นเลเวอร์คูเซ่นน่าจะให้โอกาสกับเขาได้มากกว่าที่ดอร์ทมุนด์ หลังจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับเลเวอร์คูเซ่นซนเฮงมินก็ย้ายไปเล่นให้กับท็อตแนมสเปอร์และกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก บททดสอบสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลเกมในวันอาทิตย์นี้นะฮะจะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับลิเวอร์พูล พวกเขาจะต้องรับมือกับซนฮึงมินให้ได้หากต้องการรักษาความหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซนฮึงมินซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นกัปตันทีมของท็อตแนมสเปอร์พร้อมแล้วที่จะนำทัพสเปอร์ลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวเองครั้งว่าเขาคือฝันร้ายสำหรับลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ